อรุณสวัสดิ์ค่ะ วันนี้พามาดูบรรยากาศ ตอนเช้าๆของญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าอากาศไม่ค่อยเป็นใจนะคะ เพราะว่าพายุลูกที่ 12 กำลังจะมา ลมก็จะแรง ลูกที่ 11 นี่ลงที่เมืองไทยใช่ไหมคะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ วันที่ 22 เป็นวันเข้าฤดูใบไม้ร่วงวันแรกค่ะ วันนี้ไปดูผักตอนเช้านะคะ ได้มะระมาด้วยค่ะ กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยจะมาทำซุปมันฝรั่งกันนะคะ เด็กๆอยากกินซุป เป็นยอดฮิตเมนูที่บ้านนะคะ มันฝรั่งเนี่ยพอเราปอกเปลือกเสร็จแล้วเนี่ย มันจะมีตาดำๆตรงเนี้ยให้เราเอาออกนะคะ เพราะมันจะมีพิษตามที่คนญี่ปุ่นเขาพูดกัน แล้วก็หั่นตามขนาดที่เราต้องการนะคะ วันนี้จะใช้เนื้อไก่ที่ติดกระดูกนะคะ ส่วนปีก ใช้ตรงส่วนไหนก็ได้ค่ะ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะมีแยกขายเป็นส่วนๆนะคะ ส่วนปีกไก่ อกไก่ สะโพกไก่ โครงไก่ แยกต่างหากหมดเลยค่ะ ที่ขายเป็นตัวๆเนี่ยจะไม่ค่อยมีให้เห็นเท่าไหร่ จะมีช่วงคริสต์มาสนะคะ ที่ขายเป็นตัวๆเนี่ย แล้วก็จะเลาะเอาตรงส่วนที่เป็นมันเนี่ยออกนะคะ เสร็จแล้วมาใส่ไก่นะคะ ใส่ไก่ในน้ำเย็นนะคะ ห้ามใส่ในน้ำเดือดนี่คือเคล็ดลับนะคะ เพราะว่าถ้าใส่ตอนที่น้ำเดือดเนี่ย เนื้อไก่จะหดตัวนะคะ ทำให้ไก่เนื้อแข็ง อันนี้เคล็ดลับในการต้มนะคะ ใส่เกลือค่ะ ใส่เกลือนิดหน่อย วันนี้แอบใส่เยอะไปหน่อยนะคะ เติมน้ำทีหลังได้ค่ะ ช่วงที่รอซุปนะคะ พอดีเขามาส่งเขียง เลยอยากจะให้ดูค่ะ สั่งมาจากเมรุการีนะคะ ราคา 1,099 หักค่าขนส่งแล้วเนี่ย ก็เราเสียแค่ประมาณ 800 เยน ถ้าตามไซส์แบบนี้เนี่ย ตามโฮมเซ็นเตอร์นะคะ แล้วก็ความหนาประมาณนี้เนี่ย ก็คือประมาณ 3,000 เยน หรือ 2,000 ขึ้นไปนะคะ อันนี้ก็ประมาณ 200 บาท ลอง search ดูกันนะคะ ถ้าสนใจ 2,000
โทโมหิวแล้ว <laughs> โทโมหิวใช่
แต่อันนี้ทำยังไง
ก็ใส่ซุปไอ้คานอลูกรสดีไงที่โทโมชอบอาหาร โทโมข้าวมาลูกมา เด็กหิวแล้วนะเอาข้าวเลยลูก โทโมหิวแล้ว
もうこれでいいよ。
เอานั่นแหละ ฮารุ ฮารุเสร็จแล้วลูก
最近どこマジで食べないから。
พอแล้วนะ
まだ昼でもないと。
เข้าใจไงก็ วันนี้สายหน่อย
タイはまだ今
เอา
まあ
เอาไปก่อนไป
すぐもうちょっと入れていいよ。
ใส่ซุปอีกเหรอ
ともชอบซอส
โทโมชอบกินซุปชอบซุปเปลือกอ่ะร้อนนะของฮารุฮารุชอบ มันฝรั่งนะฮารุชอบมันฝรั่งเยอะ ชอบถึงชอบมากはい、どうぞ。召し上がる。 <laughs> กินอะไร หน้าตาแต่ละคน อะไรฮาจังร้อนหรอกนะ อร่อยป่ะวันนี้
อร่อย
อร่อยทุกอย่างนะเธอ <laughs> โทโม